สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์ครับพี่น้องครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังมาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผม ครับ แนวทางตัวเลขก็มีหลายแบบครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณครับผม เลขคำนวณแม่นๆก็มีครับผม หรือว่าจะเป็นเลขที่ว่าสายปู่ครับผม สายปู่หรือว่าเลขนั่งเอา เลขผีบอกจั่งซี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็มีอยู่ทุกวิธีทางครับพี่น้อง แต่ว่าก็แม่นๆก็มีหลายคือกันครับผม อย่างเช่นในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับ ปู่นานๆปู่จะมาทีหนึ่งครับพี่น้องเนาะ นานๆปู่จะมาครับผม ครับ พระธุดงค์แหล่งใหม่หรือว่าปู่ต้นตะเคียนนี่แหละครับพี่น้องครับผม เพิ่นก็นานๆปู่จะมาโปรดมาผายลูกหลานหรือว่าพี่น้อง FC ครับผม ลองพิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับผม เลขปู่เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ต้นตะเคียนครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคมนี่ก็ไปเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำกันครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขปู่ก็เป็นเลขหางเดียวครับ เป็นเลขหางเดียว บ่แม่นเลขคำนวณครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ขอโชคขอลาภนำปู่ เก้ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก้ามาเชียร์ นำเชียร์ อูนำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขปู่กันเลยครับ
โอ้
ปู่ครับ เก้ามาเชียร์กราบนมัสการครับผม
เจริญพร
ครับปู่ นานๆจะมาเทียเนาะปู่ครับผม ครับ <laughs> ไปที่เด็ด
โอ้ย บุญ อยากให้ได้โยมทุกคนหั่นแหละ แต่ FC มันปีใหม่แล้ว เพิ่นอยากให้นี่ อยากให้ปีใหม่
ครับ
มันอยากแต่เข้าเต็มๆเนี่ย 097
โอ้
เห็นบ่ที่งวด 63 แต่ให้ 63 ล่าง
ครับ
62 แต่ 62 ล่าง 16 แต่ 6 ล่าง เห็นบ่ที่ออก 61 ที่มันออก 16 แล้วมาออก 62 เห็นบ่
ถ้าปู่บ่ส่งมา บ่เห็นเลยดิปู่นี่ ครับ
ว้าย
ปู่บ่ส่งมาสิบ่เห็นเลย ครับ
แต่ตอนนี้หลวงพ่อมาอธิษฐานต้นโพธิ์ใหญ่อยู่นี่
ต้นโพธิ์ใหญ่ติปู่
เออ อยู่วัดเนี่ย ปู่บ่อยู่นี่ เจ้าอาวาสเก่ามันถืกตั้งเป็นหลายงวดตัว
ครับ
จนได้สร้างโบสถ์พุ้นตัว ปู่อยู่นี่แฮง เพิ่นให้โชคให้ลาภเรื่อยๆ
โอ้
คืนนี้แต่ฝันดี ฝันว่าเขาเอาเฟอร์นิเจอร์มาให้ปานโรงงานพุ้นน่ะ ยกโรงงานให้เลยว่าซั่น
เดี๋ยวเด้อปู่
จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร
ครับ อัน
เลขงวดนี้หลวงพ่อได้เขาแม่ตะเคียนเพิ่นหั่นนะ
ครับปู่
นั่นแหละ
ตัวใดกับปู่
7 นั่นแหละ 003 กับ 70 นั่นแหละ
003
เออ 70 น่ะ
70
งวดของวันที่16เนี่ยมันบ่ธันวาเนี่ยเนาะ
ครับ ครับปู่
ปี64เพิ่นจะให้เห็นบ่097ไปเลยหลวงพ่อเด่นให้97ล่าง ออกล่างเห็นบ่ของบนออก07ปี65เห็นบ่ที่มันออก30เห็นบ่ ออก97แล้วมาออก07หลวงพ่อสืบเป็นปึกเห็นบ่เนี่ย
ครับ
ปี66เห็นบ่หลวงพ่อให้951มันออก159 แล้วแต่มันออกอันนั้นก็03ล่างบ่
ครับ
นั่นแหละแล้วมาออก97
ครับ
07นะ70ที่เคยบอกไปงวดนั่นแหละเห็นบ่ ที่ว่าถือ70เต็มๆนะ
ครับปู่
เนี่ยมันส่งท้ายแล้วเนี่ยมันถึงรอบเนี่ยไปขอเพิ่นน่ะ
0 003 70ฝันดีติปู่บาดนี่
แต่ว่าหลวงพ่อฝันบัดเนี่ย
ครับผม
หลวงพ่อหลังจาก นั่นแหละแต่ฝั
ครับ
นดีแล้วฝันว่าได้ลงไปหนองน้ำไปห้วย
ครับ
เห็นปลารู้เลียดน้ำมันเลือนหน่อยๆนะมันจะดิ้นกันอยู่ หลวงพ่อโอ้ปลายังมันไหลแต่มันไหลมาทางไหนวะโดดลงไปกอดเอามันจับเอาตัวมัน ประมาณ60โลพุ่นนะ50-60โลพุ่นนะ
ครับ
ปีนขึ้นห้วยมันแต่ห้วยมันแต่บ่ลึก ตะเกือกตะกายคือยังว่าขึ้นแล้วเดี๋ยวทิมเป๊ะไว้บนฟังกาว่าสิลบมาเอาอีกก็ตื่นซ้ำ <laughs> แสดงว่า
โอ้ป่าใหญ่
คอนที่แกล้งเนี่ย
ครับ
แสดงว่าส่งแงมันเข้าแล้วเนี่ยคืองวดพยาแต่เขา097เต็มๆเลยแหละ
ครับปู่
โอ้เสียดายกับ 0 กับ9ที่ว่าออก990น่ะเต็มๆกันแหละ
ฝันดีพร้อม ครับ
โยมเขาบ่มีบุญบ่กล้าซื้อโอ้ยไปซื้อให้เลข9 9 940ดันจะไปซื้อได้40 40กับ1แต่ตัวเดียวกัน ออกทั้งล่างบนนี่บ่ซั่น
ครับ
ที่มันออก990
วันนี้ปู่ฟันให้ตัวใดคักๆครับปู่
แล้วก็ 14 30เลยแหละ
30 3003นี่ครับผม
เน้น30 70แต่มีส่วนนึงกันอาจจะออกทั้งล่างบนน่ะ
ครับ ครับ30กับ 70
แต่มั่นใจความมั่นใจเพราะว่ายังตีก็เสื้อเลขอยู่นี่แม่ตะเคียนเพิ่น
ครับ
มันให้003น่ะ
เพิ่นให้03นี่แหละครับพี่น้อง ครับ03 30
ให้ FC ของไอ้
เก้ามาเชียร์ครับ จังใดก็
ก็มาเสีย ให้ญาติให้โยมถูกรวยๆกันปีใหม่ของฝันลงปีใหม่เด้อ
ครับ ให้ครับปู่ของขวัญปีใหม่
ของฝันปีใหม่แต่แรกที่ไปสิเติมเอา
อันปู่กับงวดนี้ไปนั่งเอาอยู่หม่องเดียวซ้ำนี่แหละมันบ่ปู่ครับผมได้
นั่นแหละมองคอยเคยมานี่แหละกว่าจะได้น้ำเพิ่นนี่แหละผมบ่ได้ไปไสได้นี่เขาอยู่นี่ 3 ปีแล้วนี่เขาปีที่4แล้วนี่
มาเท่านี้ครับผม ฝันดีพร้อมครับผม
ไปเฝ้าเอาน้ำเพิ่นอยู่เนี่ยแหละมันจะให้คอยอยู่เรื่อยเห็นบ่นี่
ครับ
มองอื่นมันแต่บ่
003 70
ค่อยเข้าเด้มีน้ำภูมิเพิ่นสิให้
ครับ
อยู่นี่ได้เงินมาเป็นล้านคนได้อยู่นี่บ่อึดบ่อยากได้ถือแต่ถือแต่ว่าจะเติมน้อยเติมหลายแค่นั้นโยมเขาจะถือเห็นบ่ที่ส่งไปให้เมืองโยมเขา
เอา ให้ลูกให้หลานพี่น้อง FC ได้โชคนำ ครับ
เด่น62ล่างแต่ยังบ่กล้าซื้อหลายอยู่โอ้ยไฮโซงวดว่ายาแต่6 63จะให้63ล่างตัวเดียวแต่ยังบ่กล้าซื้อหลายอยู่
ครับ
โอ้ยกินกับปลูกแล้วพวกเจ้าบ่อยากรวยจะเล่นสนุกว่ะเจ้าบ่คิดจะกินกับปลูกเนี่ย
ครับ อัน
โอ้ยมันได้มันถืองวดแรกงวดนั้นจะให้
แล้วเน้นบนเน้นล่างบ่ปูนี่
ฮะ
เน้นบนเน้นล่างบ่ครับผมนี่
บ่ฮู้เด้อ
งวดนี้บ่ได้เน้นบนเน้นล่าง
เจ้าไล่มาเจ้าสังเกตมึงนะปี65ครั้งแรกเพิ่นให้30เนาะ
ครับ
งวด2เพิ่นจะให้97แม่นบ่ฮะ97หรือ07วะปี65แล้วงวดที่3จะให้ 07ปี66เพิ่นจะให้หยังอีกฮะ
ครับ
เพิ่นให้30ออก97ก่อนนี่เนาะ
อืมครับผม
97แล้วก็มา 03แม่นแม่น03แล้วก็มาเป็น07เนาะ
ครับ
แม่นละ ไอ้ที่ว่าน้ำเสียไปลงหานาหลวงพ่อ070เนาะ
ครับปู
ที่เขา70เต็มๆเห็นบ่3งวดเพิ่นให้ทุกปีแหละโอ้โหเนาะ
ช่วงนี้เนาะปูเนาะ
เอาเต็มๆเลย
เอาลองเบิ่งครับผมเพื่อได้โชว์ได้ลาภนำปู
โอ้ยจะได้จับ
ปลา
ปลาใหญ่นะห่วยว่ามันบ่รอดแล้วบ่เคยฟันดีปานนี้ไหม
ครับ
บ่ได้ฟันจับปลาน้อยแต่ยังได้เต็มๆเลยไหม
ครับ
โอ้อันนี้ปลาเต็มห้วยเลยเนาะลงไปรัวเรียจับบ่ทันแล้วมันจับตัวเดียวแต่ ปั๊มฟัดกันอยู่เนาะกูสิลากขึ้นฟังได้ ตื่นพอดียังสิลงมาเอาอีกค่ะละได้ตัวเดียวนึง
7030ครับพี่น้องสองหาง
แม่
ครับ เก่ามาเชียร์กับกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผม
เอาแค่นี้ละ
ครับ ครับปู
หลวงพ่อจะมีแต่ให้ญาติโยมบอกญาติโยมทุกคนหั่นล่ะไผเสื้อจะเติมเอา
ครับ เพื่อได้โชว์ได้ลาภพี่น้อง FC
เติมน้อยแต่หลายแต่แล้วแต่บุญไป
ครับ
แล้วแต่ไผสิมีศรัทธาเนาะของจังซี่
ครับปู
ของมันบ่เห็นโตเนาะ
ครับ
ผู้เสื่อมมันแล้วแต่ย่อม มันต้องประกอบกับฝันมันฝันดีหั่นละ
ครับ งวดนี้ปูฝันดีพร้อม
มื้อนี้ตะวันพระแต่ขอให้เพิ่นลงมาเข้าฝันอีกทีนึงให้ได้สิ่งได้ของ
ครับ
คืนนี้เขาจะ ถวายเฟอร์นิเจอร์เบิดโรงงานว่าซั่นยกให้เลยว่าซั่นวาย
อันใดปู
เพิ่นจะจัดข้าวจัดอาหารเลี้ยงพร้อมนี่นี่
โอ้ ครับครับ เอากะสิรบกวนปูสำนีเด้อปู
โยม
ครับครับ
เจริญพร
ครับ จะติดต่อหาปูใหม่อีกครับผมใกล้มือ สาธุ เอาครับพี่น้องครับผมครับ เป็นเลขนางเอาเด้อครับผมภูมิเจ้าทีแม่ตะเคียนคือเก่าครับพี่น้องเนาะกับปูธุดงค์แรงใหม่ครับผมที่เป็นฉายาที่น้ำเชี่ยตั้งไว้ครับผม เพิ่นได้มากก็คือ00370ครับพี่น้องครับ หรือว่าจะตัดเลน30ครับพี่น้อง 30 03 นี่แหล้วครับผมกับ 70ครับ ปู่ได้เลขชุดนี้มานะ ปู่ก็ฝันดีพร้อมครับผม ฝันว่าจับปลาอยู่ห้วยครับผม ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับพี่น้อง ติดไว้นำปู่จักหน่อยเด้อครับผม ครับ ตามที่ได้ปู่ได้เว้าแล้วครับผม ครับ เพื่อได้โชคใหญ่ไปนำกันครับ เอาแนวทางตัวเลขนั่งเอาครับพี่น้องเนาะ มาสู่พี่น้อง FC เบิ่งครับ 03 30 กับ 70 นี่แหละครับผม บนล่างเด้อครับพี่น้อง บนล่างครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีไปนำกันเด้อครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก้ามาเชียร์ น้ำเชียร์ หรือว่าอูน้ำชัยครับพี่น้อง ขอให้มีโชคมีลาภนำกันตลอดไปครับผม 16 ธันวาคม 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ